สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแหลงไหรให้เทือนครับวันนี้เรื่องงามยามดีแล้ววันนี้หนุ่มทองแดงพาไปเที่ยวกันที่ขนอม พาไปแช่เท้าแช่ตีนนั่นแหละครับผม เดี๋ยวจะพาไป <laughs> ปลามันตอดตีน ตรงนั้นก็เรียกว่าสวนตาสัน เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผมว่าสวนตาสันอยู่แบบไหนอยู่อย่างไรปลาอะไรที่มันตอดตีนนั้น นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในรถครับผม วันนี้ก็มากันแน่นเลยน้องสาวเกนซ่า แล้วก็พี่สาวแล้วก็เด็กๆเต็มรถเลยก็หลังพาลูกช้างมาด้วย ครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผมที่ขนอมนครศรีธรรมราช ครับแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามาสวนตาสัน เดี๋ยวเรา จะดูกันว่า
ตรงนี้ไหมเนี่ย
จะเดินทางไปถึงแล้วจะเป็นอย่างไรครับผม
เบรกครับเบรก
โอ้ นี่ไงป้าย
เบรกครับเบรก
สวนตาสันทางเข้าทางออกอยู่ไหนอะ
นี่ไง เดี๋ยวจะเข้าทางนี้เลย
จุดหมายทางซ้าย
เข้าทางออกเลย
<laughs> เราเข้าทางออก
เออนี่นี่
มาต้าน
อืมไป อืม
นี่ตอนนี้ก็ เลี้ยวเข้ามาแล้วครับผมสวนตาสันเราจะเอาเท้าไปปลามันตอดกัน
เปิดเก้าโมงถึงสิบเจ็ด
อ๋อสิบโมงพอดีไม่เป็นไรเปิดแล้ว ก็เปิดตู้แสดงว่าก็เปิดแล้ว อืมมีสวนทุเรียนมีปาล์มที่กำลังเขาเบื่อให้มันตาย เพื่อว่าปลูกทุเรียนครับผม นี่ตอนนี้ก็เข้ามาในซอยแล้ว ก็จะเข้ามาลึกหน่อยจากถนนใหญ่แต่ก็ถ้าว่าเรามาตาม จี พี เอส มันก็มีเป้าหมายครับผมเข้ามาได้เลย เดินทางเข้ามาเรื่อยๆท่านรถเก๋งก็มาได้รถเครื่องก็มาได้ครับผมมอเตอร์ไซค์สบาย ใครที่อยากท่องเที่ยวก็ลองเข้ามาดูโอ้ ก็มีรถหลายคันอยู่ที่จอดอยู่สามสี่คันห้าคันโอ้เป็นสิบคันข้างใน
โอ้
แสดงว่าคนใช้ได้ จอดทางไหนดี
จอดตรงนี้เลย ตรงนั้นเลย
มันอยู่ตรงไหนอะ
เอารถ
นั่นเลยประตูเข้าไป
อืม
สีหลงสีแดง เดี๋ยวลงข้าวไป
อ๋อ
ริมเนี่ย
เดี๋ยวจะเป็น หาที่จอดก่อนครับผม
นี่ลงจะข้าวกันดำนี่ก็ได้
จอดตรงนี้ได้ไหม
นี่เจ้าบนบนนี้ขึ้นไหน
เออจะเทียบ
เราจอดใกล้นิสสันสิ <laughs> เดี๋ยวจอดต้องให้เทียบเท่ากัน
ลิดหลันโลนะละ
แหมถึงแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปดูกัน ว่าบรรยากาศจะอยู่แบบไหนครับผม ครับแล้วก็ตอนนี้ถึงแล้วครับผมสวนตาสันนี่บรรยากาศที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูว่าบรรยากาศจะอยู่แบบไหนกันครับผม จะเป็นปลาชนิดไหนที่ต่อตีน <laughs> โอ้ยอย่าไปเหยียบ
อย่านะอย่านะ
น้องน้องน้องไม่ใจตุ้ง
ถึงแล้วครับผม อืม ไป
ข้าวต่างอ้อ
อันอันข้าต่างอ่อนแล้วเห็นไหม
อืม
อ๋อกระถังอ่อน
เราต้องเล่นข้าวต่างอ้อ เราจะไม่อ้อต่างข้าว
ครับนี่ก็คือบรรยากาศ
ตรงกลางและด้านซ้ายปลาตอด
เออได้
อ๋อสารลัดเรื่อย
ได้ชิงช้าเนี่ย
มาโผล่ได้ไหมวะ
อ่ะอ่ะเอาไปดูเด็กก่อน
อ๋อ มีชิงช้าให้เด็กๆได้นั่งเล่นกันด้วย
กลัวมัน
นี่ตัวสับโบราณก็มี
นี่เข้าคนอัน เอาพี่ตรงนี้
ไป
ไปเลย
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับผม อ่าเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆกันก่อน นี่ก็คือ สวนตาสันราตอด
อย่านั่งตา
เอา เขากำลังนั่งให้ปลาตอดเท้ากันอยู่
ทำไมน้ำคุณจังอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นปลาอะไรกันครับผม มีข้อมูลให้ดูด้วย
ปลาร่องไม้ตับใหญ่
เขาเรียกว่า ปลาร่องไม้ตับใหญ่
อืม
อ่านรายละเอียดกันดูได้เลยครับผม
บรรยากาศ บรรยากาศ
ดูบรรยากาศหลายๆคนก็มา ลองดู โอเคเดี๋ยว ลงไปนั่งกันเลย บรรยากาศบาจี้มากครับผม ดุกเบียม
นี่ตรงรถพอดี
โอ้ ย นี่ ดูบรรยากาศ
ไอ้ผมมันมันครบมันมันตัวตึงค่าเลย
เออ โอ้ย ดุกเบียม
นี่หนูว่าถ้ามาเป็นในโครงต้นมานี่โดนลวดเลยอะ
อ้า
ตัวแล้วนี่ตัวตัวจะเที่ยวอ่ะ มันต้องตีไปตีที่อะ
โอ้ยมันครบ
นี่มันกินอะไรแล้วมัน
ปลาครบ
มันตอน
ในอามังกร คนรู้มั้ง สบาย จะบายทุกเทียม <laughs> น้องมันกินเราจริงก็พี่
เหมือนกันเลย
นั่งอยู่
อืม
<laughs> เป็นบรรยากาศที่ น่าสนุกสนานครับผม
จักรจี้
อืมเรื่องมอเท้าลงมาแล้ว โอ้ย <laughs>
ไหนอ่ะในตัวปลา
โอ้ยปลาตอด เจ็บ
ไม่เห็นตัว
กันน้ำดีไหม กันน้ำดีไหม จะจมกลองเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปลามันตอดแบบไหนดุบเดียมมากเลย <laughs> โอ้ยตายตายตายปลาตัวเต้า
อืม
เดี๋ยวจมกล้องลงไปก่อน
เออช่วยอ่ะป้า
นี่ดูดูบรรยากาศใต้น้ำ
ดูผลต้องกินที่ดึงได้เลย
โอ้ย
นี่นี่นี่
เดี๋ยวให้ดูเท้าน้องแถวกันนะ
นี่เห็นไหมเนี่ย ปลาเยอะเออ โอ้เยอะมาก อยู่เหมือนปลาซิวนะแต่ว่านะคล้ายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อมาเป็นร่างเลย
มาเป็นรังมาเป็นรอยตัว บรรยากาศรอบๆคนก็มากันเยอะครับผมวันเสาร์วันอาทิตย์ ถ้าใครที่จะ อยากบำบัดเท้าก็ลงมาดูครับผม เหมือนกวยช็อตกระตุ้นด้วยกวยคว้าเลยตุ๊บตับตุ๊บตับ <laughs>
ถ้าอยากโดนกินตีน <laughs>
โอ้ย
มันจะกินหนังกำพร้าค่ะเพราะว่าเราเท้าแช่เท้าเปื่อยๆมันจะกินกินกินหนังกำพร้า
หน้าควิน
อืม
ควิน
แล้วก็ไปถึงเท้าแมวเท้าสวย
ควินเลือก มันจัดวิน
มันนวดกดจุด อายุยืน
ตายกระดุบกระดิบกระดุบกระดิบ เดี๋ยวจมกลองลงไปเลยนะครับผมในน้ำ
อะไร
มันมาตัวใหญ่เลย
อะไรขึ้นมาล็อกอ่ะ
ใส่หนูบ่อย
มันไม่มาตัวเล็ก
ทำไมมันขึ้นมาล็อกอ่ะพ่อมา
มันมาตัวเล็กเลย
ล็อกหน้าจอ
อ่า มันมีแต่แบบสัมผัสหน้าหน้ากล้อง
จะไปกินในกินต่อ
อย่ากินมาเดี๋ยวจะไปกินที่นู่นจะไปกินกินกิน
สุดยอด
เท้าสวยเชียวเรา
นี่ให้ดู ปลาใต้น้ำ
แต่ตัวตีนอายุยืน ลิงแล้วก็มีคนได้เนื้อทาไปเรียบร้อยเยอะมากเลยนี่
มากันเรื่อยๆเลย
อืม อืม อืมเยอะเยอะ ดูนะดูนะดูนะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้อ่าก็ขึ้นรถกันมาเรียบร้อยแล้วครับผมจากสวนลุงสันเออสวนตาสัน <laughs> ปลำเดียวแต่แกลุงเพราะแกไม่แกตี สวนตาสันครับผมก็ รู้สึกว่าเท้าบางขึ้นจากที่ว่ามันหนาๆอยู่ก็โอเคถือว่าใช้ได้ในการบำบัดเท้าครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารซีฟู้ดกัน ที่เขาเรียกว่า อ่าวขนอมซีฟู้ด เห็นเขารีวิวกันว่าอาหารร่อยแรงพี่น้องเออสด สดหวานก็ต้องไปกินในลี่เรียกว่า <laughs> นี่แหละครับผมแต่ทั้งหมดทั้งที่เรา รีวิวด้วยการท่องเที่ยวครับผมไม่ได้มีค่าจับค่าจ้างใดๆทั้งสิ้น แต่ได้อีจ้างก็ได้นะ <laughs> ครับผมเพราะว่าตอนนี้หนุ่มทองแดงทั้งทำเรื่อง อ่าการกรีดยางพาราไว้แล้วก็ เนี่ยธุรกิจใหม่ของหนุ่มทองแดงก็คือการท่องเที่ยวเราจะเดินทางไปทั่วประเทศกัน แล้วแต่ว่า โอกาส และเวลาและเงินสนับสนุนด้วยพี่น้อง นี่แหละครับผมบรรยากาศในรถตอนนี้ กำลังเตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปกันเลยครับผมอ่าวขนอมซีฟู้ด กับตอนนี้ก็แค่จะถึงแล้วครับผม อ่าวขนอมซีฟู้ด เราเริ่มมาขี่กันทางคดแคดกันอีกแล้วริมทะเล
อืมใช่เลย
จากที่คลิปที่แล้วที่เรามากัน ตกลงร้าน อ่าวซีฟู้ดมันก็อยู่เส้นทางเดียวกันครับผมกับทาง เรียบเรียบ ริมเล ถึง
ชายหาดเยอะเลย
เอ่อ
ขาง
เรียบ้ริมทะเลเขาพรายดำตรงนี้เลยครับผม อยู่เส้นทางเดียวกัน ในนี้ไม่น่าเชื่อแต่ว่ามีทั้งตึกรามบ้านช่อง เยอะแยะหมด
ๆเนี่ยต้องไปอันเนี้ยอันนี้นี่สวย
อะไรอันนี้ตรงนี้ สุ
สุภาวาพรรอยันรอยันอะไรไม่รู้
ถึงตรงนี้ลง สถานีตำรวจในเพรา ขึ้นเขาขึ้นควน ยังอีกได้ไหม
ยังคือหนึ่งจุดห้ากิโล
ยังกิโลครึ่ง ประมาณนั้น ที่พักที่ท่องเที่ยวเยอะมากในนี้ บริเวณ ทางเลียบเขาพลายดำตรงนี้ ใครที่จะพักผ่อนหย่อนใจก็มาได้เลย เดี๋ยวจะเข้าไป ที่ แอป จองรีสอร์ทก็ได้ครับผม
อันนี้มาน้ำมัน
อะไร hotel อะตรงนี้ บีสักเฟ ขนมโฮเทล
อืม
เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ว่าหลายๆคนชอบมาถ่ายรูปกันครับผม เพราะว่าการทำถนนดำทำตามแนวเขาเลย ไม่ได้ปรับลาด ไม่ได้ปรับไปเสมอ
อีกห้าร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อยู่ทางซ้าย อีกห้าร้อยเมตร โอ้ด้านซ้ายเป็นทะเล
หนึ่ง
ด้านขวาเป็นภูเขา
อ่าตรงตรงนี้แหละ
เอาขนมรีสูตรเอ้ยรี
ตรงนี้แหละ
ซีฟู้ด
นี่
จอดจอดตรงไหนอ่ะเนี่ย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นั่นไง
นี
ถ่ายป้าย่ไว้ด้วย นี่ถึงแล้ว
เขามาแวะเยอะมาก
ที่จอดมันต้องมีที่สำหรับรถเรา
มีนั่นไงหนึ่งที่
เห็นไหมอ่ะ
เห็นไหมเขามาเพื่อให้กิน
กับบอกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราจะต้องถอยหลังอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเข้าใหม่ ครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้วครับผม บรรยากาศในร้าน ผู้คนเยอะแยะเลยอีกข้างนึงก็ ติดทะเลเลยครับผม เดี๋ยวไปถ่ายกันให้ดูอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็ กำลังอยู่ในร้าน ชมบรรยากาศไปก่อน ก่อนที่เมนูอาหารจะมาครับผม <laughs> นั่งกับหลานสาว ข้างหลังก็เป็น บาร์ไวน์ เมนูหอยนางรมสดๆมาแล้วครับผมชุดนี้ในราคาสองร้อยแปดสิบบาท <laughs> เออเครื่องเคียงครบ อืม สามตัวใหญ่ๆ
ปันถ่ายเขียนชื่อก่อนนะ
นี่ มาดู วิธีกินหอยนางรมกันก่อนครับผม เนี่ยใส่เครื่อง เคียงไปเลย
ไอตัวกินมาแล้วนู่นนะลูก
ก็พริกเผา
กินแบบได้เลย
อืมใส่ไปก่อน ใส่เข้าไปอีก แล้วก็ มะนาวนี่ก็กินทางนี้อ่ะบีบ อืม นี่ซอสไปเลย อืม อืม อืมเต็มกำเลยครับผม ครับผมแล้วก็นี่ก็คือหมึกสดๆนี่มาดูกัน หมึกสดๆ สดมาก ถ่ายไว้ก่อนไหมมัน
ใครแล้วอ๋อไหนเนาะเดี๋ยวนะ
ไม่ตายตายนี่แหละ
เอาตัวเอาช้อนมาไหมเธอ
ตายดูสวยๆ เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้าวหนึ่ง
อืม เดี๋ยวเรามาดูกัน
เอาเดี๋ยวมันอยู่นี่
หมึกสดสดกว่านี้ก็ในเลจริงๆด้วยครับผม ครับผม อืมอร่อย สุดยอดจริงๆ นี่ก็คือเมนูปูนิ่มผัดผงกะหรี่ครับผม นี่ก็คือหมึกย่างสดๆครับผม ตัวใหญ่มาก อืม สุดยอดจริงๆนี่ก็คือเมนูปลากุเรา
ผิดให้เขาพัดเรา
นึ่งซีอิ๊วครับผม ในปลา <laughs> เดี๋ยวดูก่อน นี่ไง
มาเกวตตาหน่อย
ดูความนุ่ม
เกวตตาเนี่ย
ว้าว
นี่ตา
นุ่มมาก
อืม อืม เปรี้ยวอร่อยอ่ะ อืม อร่อยนุ่มชุ่มชื้น
<laughs> เด็กๆมาอยู่กันที่น้ำตกสี่ขีดนครศรีธรรมราชครับผม แต่ว่าเรามาช่วงเย็นแล้วครับผมไม่ค่อยจะมีคนสักเท่าไหร่ก็มีแต่พวกเรานี่แหละมี เก้าหกเจ็ดคนครับผม ดูบรรยากาศน้ำ สวยงามมากครับผมน้ำตกสี่ขีด น้ำตกไม่ถึงครึ่งกิโล <laughs> ที่นครศรีธรรมราชครับผม บรรยากาศน้ำตก เป็นจันๆเป็นอย่างๆสวยมากครับผม นี่แหละครับผม อย่างไรก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับผมนครศรีธรรมราชที่น้ำตกสี่ขีด สวัสดีครับ สนับสนุนโดยมีดตัวที ที่จุดๆหนุ่มทองแดง มีมีดกลาง มีดใหญ่ และประกบมีดกันแกนโอทบของหนุ่มทองแดง พาราไวปุ๋ยน้ำ ธาตุอาหารรองอาหารเสริมท่าเหนือร่องขีดสามนิ้ว ยางออกดีบำรุงรักษาหน้ายางเปลือกงอกเรียวต้นสมบูรณ์
จะราหายจะแทนปุ๋ยลดต้นทุน